สวัสดีค่ะ พี่ทรายจาก Sai Academy นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึง Part of speech นั่นเองค่ะ ก็คือส่วนประกอบของประโยคค่ะ ซึ่งสำหรับคนที่จะเริ่มเรียน grammar นะคะ ควรจะเริ่มเรียนจากเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกค่ะ เพราะจะทำให้เราเข้าใจโครงสร้างทั้งหมดของภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะทำให้เราสามารถต่อยอดได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับ Part of speech ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะคล้ายๆภาษาไทยเลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ noun verb adjective adverb pronoun preposition แล้วก็ determiner ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 7 ตัวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพี่ทรายจะยกตัวอย่างประโยคขึ้นมานะคะ แล้วเราไปดูกันว่า ในประโยคนี้ประกอบไปด้วยส่วนประกอบของประโยคอะไรบ้างนะคะ แล้วประโยคตัวอย่างก็คือ Jack worked hard for 5 years. He will buy a new car tomorrow. พี่ทรายจะเริ่มพูดถึง part of speech ในแต่ละตัวเลยนะคะสำหรับตัวแรกก็คือ noun noun ก็คือคำนามนั่นเองถูกไหมคะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของถูกไหมเอ่ย แล้วก็คำนามเนี่ยนะคะ สามารถเป็นได้ทั้งประธานของประโยค เป็นได้ทั้งกรรม แล้วก็ส่วนเติมเต็มของประโยคด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าใครนะคะยังไม่รู้ว่าโครงสร้างของประโยคในภาษาอังกฤษนะคะ เขียนได้ยังไงมั่งนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนตอนนี้เพื่อย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ พี่ทรายเคยสอนเอาไว้แล้วนะคะ แล้วสำหรับคำนามนะคะในประโยคตัวอย่างนี้ ไหนลองเดากันซิว่ามีกี่ตัวแล้วมีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวพี่ทรายจะใบ้ให้ก่อนมันจะมีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เดี๋ยวพี่ทรายเฉลยเลยละกัน ก็จะมีคำว่า Jack ก็คือเป็นชื่อคนถูกไหมคะ ตัวที่ 2 คือ five คือเป็นตัวเลข ตัวเลข 5 นะคะ ตัวต่อมาก็คือ years ก็คือจำนวนปีนะคะ ต่อมาค่ะคือคำว่า car คือรถยนต์ และตัวสุดท้ายคือ tomorrow นะคะ คือแปลว่าพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งจากทั้ง 5 ตัวนะคะ มันจะมีตัวหนึ่งที่จะเป็นคำนามเฉพาะค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า proper noun นะคะ ซึ่งคำนามเฉพาะเนี่ยจะเป็นชื่อเฉพาะอะค่ะของไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของค่ะ ซึ่งในที่นี้ก็คือคำว่า Jack ถูกไหมคะ ก็คือ Jack เป็นชื่อคนนั่นเองค่ะ proper noun เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ในประโยคจะต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่เสมอค่ะ Part of speech ตัวต่อมานะคะก็คือ verb นั่นเองค่ะ ซึ่ง verb ก็คือคำกริยานะคะ มีหน้าที่พูดถึงว่าประธานของประโยคนะคะกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองถูกไหมคะ หรือบอกอธิบายเหตุการณ์ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในประโยคนั้น ซึ่งจากประโยคที่พี่ทรายได้ยกตัวอย่างนะคะ จะมี verb ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ตัวแรกก็คือ work ตัวที่ 2 will และตัวที่ 3 คือ buy ค่ะ ซึ่งจำไว้เสมอว่าตำแหน่งของ verb นะคะ จะอยู่หลังประธานเสมอค่ะ แต่โดยปกติแล้วนะคะ verb จะมี 2 ประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือจะเป็น verb แท้ค่ะ verb แท้ก็คือจะเป็น verb ที่จะเปลี่ยนตามรูปของประธานนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น verb ช่วยค่ะ ก็คือ modal verb นั่นเองค่ะ ซึ่งพี่ทรายได้อธิบายไปแล้วในคลิปกันก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านบนตอนนี้เพื่อย้อนกลับไปดูว่า modal verb นะคะ มีอะไรบ้างนะคะสำหรับ verb แท้ในที่นี้นะคะ ก็คือจะเป็นคำว่า work และคำว่า buy นะคะ ส่วน verb ช่วยก็จะเป็นคำว่า will ค่ะ และต่อมานะคะก็คือ adjective ค่ะ adjective นี่ก็คือคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ มีหน้าที่ขยายคำนามนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ มันจะวางไว้ข้างหน้าคำนามค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคที่พี่ทรายยกให้ดูนะคะ adjective ก็คือคำว่า new ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ขยายคำว่า car นั่นเองค่ะ ก็คือเราต้องการอธิบายว่ารถคันนี้มีลักษณะใหม่นะคะ จริงๆแล้ว adjective เนี่ยนอกจากวางไว้หน้าคำนามแล้ว เรายังสามารถวางไว้หลัง verb to be ได้ค่ะ หรือวางไว้หลัง verb เกี่ยวกับประสาทสัมผัสของเราค่ะ อย่างเช่น ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะ ก็จะมีตาถูกไหมคะ ตานี่ก็คือคำว่า look นะคะ คือมองเห็น หูนี่ก็คือการได้ยินถูกไหมคะ คือคำว่า hear จมูกคือการได้กลิ่นค่ะ คือคำว่า smell และปากนะคะ ก็คือการได้รับรสชาติ ก็คือคำว่า taste และเดี๋ยวพี่ทรายจะมายกตัวอย่างนะคะ การใช้ adjective หลัง verb to be แล้วก็หลัง verb ที่เป็นประสาทสัมผัสนะคะสำหรับหลัง verb to be นั้น ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น this car is new หรือถ้าตามหลัง verb ที่เป็นประสาทสัมผัสนะคะ ก็อย่างเช่น your dress looks beautiful ก็คือชุดกระโปรงของคุณนั้นสวยจังเลย เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือ adverb ก็คือคำวิเศษนั่นเองค่ะ มีหน้าที่ใช้ขยายคำกริยาค่ะ แต่ตำแหน่งของการวาง adverb เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า adverb นั่นเป็นประเภทไหนนะคะ เพราะว่าประเภทของ adverb เนี่ยมีหลายประเภทมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ทรายจะมีการอธิบายในคลิปถัดๆไปนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็คือพี่ทรายจะแค่อธิบายให้รู้ว่า adverb คืออะไรนะคะ แล้วก็จากตัวอย่างประโยคนะคะ adverb ในที่นี้ก็คือคำว่า hard แปลว่าอย่างหนักนั่นเอง คือเราต้องการอธิบาย verb ตัวข้างหน้ามันคือคำว่า worked ถูกไหมคะ คือเราต้องการอธิบายว่าแจ็คทำงานอย่างหนักนั่นเองค่ะ แต่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ โดยปกติแล้ว adverb ส่วนใหญ่อะค่ะ จะลงท้ายด้วย ly ค่ะ ก็คือถ้าเห็นว่าคำศัพท์คำไหนนะคะที่ลงท้ายด้วย ly ให้จำไว้เลยค่ะ นั่นคือ adverb แน่นอน มีหน้าที่ขยาย verb ค่ะ อย่างเช่นนะคะ Jack drives a car carefully คือแจ็คขับรถอย่างระมัดระวังนั่นเองค่ะ carefully
ในที่นี้นะคะก็คือ adverb ค่ะ มีหน้าที่ขยาย verb นั่นก็คือคำว่า drive เพราะต้องการจะบอกว่าขับรถอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ต่อมาค่ะคำว่า pronoun ก็คือคำสรรพนามนะคะ ซึ่งคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามถูกไหมคะ เราไม่ต้องการที่จะใช้คำเดิมซ้ำๆค่ะ ดังนั้นเราจะใช้ pronoun เนี่ยเข้ามาแทนที่คำนามนั้นค่ะ อย่างเช่นจากตัวอย่างประโยคคือเราใช้คำว่า he มาแทนที่คำว่า Jack นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคือ preposition ก็คือคำบุพบทค่ะ ใช้พูดเกี่ยวกับสถานที่และเวลา ส่วนใหญ่เราจะวางไว้ข้างหน้าสถานที่และเวลาด้วยค่ะ อย่างเช่นในตัวอย่างประโยคคือคำว่า for นั่นเอง คือเราวางไว้ข้างหน้าคำว่า 5 years ค่ะ และสุดท้ายค่ะก็คือ determiner นะคะ ก็คือคำบ่งชี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะนิยมวางไว้ข้างหน้าคำนามค่ะ พอจะเดากันได้ไหมเอ่ยว่าตัวไหนคือ determiner ค่ะ ก็คือคำว่า a วางไว้ข้างหน้าคำว่า new car นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆมันมีหลายตัวนะคะ ก็อย่างเช่น a and the some any อะไรพวกนี้เป็นต้นค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของ part of speech ค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ พี่ทรายอยากจะให้ไปดูคลิปที่พี่ทรายสอนเกี่ยวกับโครงสร้างนะคะ ของประโยคต่อค่ะ เพื่อจะทำให้เราสามารถเข้าใจการเขียนประโยคได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยตามดูการเขียนประโยคทั้ง 12 tenses นะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ด้วยค่ะ แล้วถ้าคิดว่าใช่ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามค่ะ ช่อง Sai Academy ทั้งทาง Facebook และ YouTube เลย และถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ